วันนี้ตรงกับวันที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพาทำขันห้าขันแปดเรามาดูวิธีทำกันอุปกรณ์ก็ง่ายๆเป็นดอกไม้ในบ้านของเราดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกพุด ซึ่งเป็นหน้าหนาวปลูกไม่ยากเลยถัดมาก็จะเป็นใบตองนี่ก็คือเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วขันห้าก็คือใช้ห้าใบขันแปดก็คือใช้แปดใบ ฉีกตองความกว้างประมาณสามนิ้วครึ่งมามาทำกันเลยค่ะ ใช้กรรไกรหนีบเน้นด้านบนที่มัน เน้นกรรไกรหนีบออกด้านบนที่แข็ง เป็นลักษณะโค้งโค้งดังภาพ พับครึ่ง พับครึ่งก็เล็มตองออกนะคะลักษณะการเล็มไม่ได้เท่ากันข้างหนึ่งโค้งข้างหนึ่งไม่โค้งนะคะพับครึ่ง ครึ่ง พอมันเกินก็ฉีกออกเกินพับครึ่ง ถ้าความกว้างเกินพับครึ่งก็ฉีกออก ตัดตกแต่งตองนะคะ ลักษณะโค้งแบบนี้นะคะ โอเคพับแบบนี้ พับอีกด้านกะว่าจะเป็นกรวย เหมือนกับเราจะไหว้ครู ก็ค่อยๆไล่พับขึ้นมาครับ ทำช้าๆให้ดูนะคะ ประมาณนี้ เราก็จะเห็นเวลาตองมันพัน เราไม่ได้ใช้ลูกแม็กหรือว่าไม้เข็มกลัดอะไรทั้งสิ้นเราจะใช้ส่วนที่มันเหลือของใบตอง มันจะยัดเข้าไปมันจะมีรูยัดเข้าไป ยัดเข้าไปก็ยัดเข้าไปในรูนะคะ ยัดเข้าไปในรู เสร็จแล้วหนึ่งขันเราจะใส่อะไรบ้างลำดับแรกดอกไม้ ดอกไม้เอาดอกที่มันเป็นมงคลนะคะ ดอกไม้ ดอกพุดล้างเรียบร้อยตัดแต่งเรียบร้อยหนึ่งคู่ หนึ่งคู่จัดนะคะ หนึ่งคู่ ก็เลือกดอกดาวเรือง ที่มันมีขนาดใกล้เคียงกันในแต่ละขัน ในแต่ละขันค่ะก็ได้มาแล้ว ก็มายัดเข้าประมาณนี้ นี่อ้าวประมาณนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วประมาณนี้ อ่า เรามาลองทำอีกขันหนึ่ง อันนี้เก็บไว้ก่อน ฉีกตองลักษณะเดิมประมาณสามนิ้ว โค้งนะคะไม่ได้โค้งเท่ากันนะสังเกตทางหนึ่งโค้งสูงโค้งต่ำ ลักษณะการตัด พับค่ะพับ พับครึ่ง พับครึ่งรีดค่ะรีดแบ่งส่วน อพอมันเกิน นี่ก็ตกแต่งใบตอง พับขึ้นมา จากล่างขึ้นบน พอพับเสร็จมันเหลื่อม มันยังมีส่วนเหลื่อมๆนะคะ เราก็ใช้วิธีการฉีกตามร่องมัน ตามร่องของใบตอง หรือว่าจะใช้กรรไกรหนีบก็ได้ไม่ผิดนะคะ แต่งโค้งอีกนิดนึง มันจะได้มีตองเหลื่อมแล้วเวลาเสียบมันจะได้ง่าย อืม ตรงนี้เสร็จ ทีนี้ฝั่งตรงกันข้ามก็โค้งเหมือนกรวยค่ะทำเหมือนเดิม โค้งค่ะ ก็หมุนมาเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆหมุน หมุน หมุน พอสุดท้าย มันก็จะเหลือชายมัน ภาษาอีสานเขาเรียกว่าส้นค่ะ ตรงนั้นแหละ ส้นมัน แล้วมันก็จะมีเหมือนกับรูนะคะ ที่เราพับ แล้วก็เสียบ เสียบเข้าไปในรูตรงนั้นเลย อ่า ได้แล้ว ก็เสียบเสร็จแล้วก็ไปแต่งดอกไม้ใส่เลยค่ะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เลือกดอกไม้ ดอกไม้ล้างทำความสะอาด เก็บดอกเหี่ยวออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกเหี่ยวดอกไม่สวยเราเอาออกหมด เพราะว่าบูชาของสูง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นของสูง เป็นของสิริมงคล อำนวยผลให้เรามีโชคลาภชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขได้นะคะ คุณความดีของสูงเหล่านี้ สวยแล้ว อีกดอก เอาหมุนให้ดูอีกรอบเลยค่ะ ประมาณนี้ โอเค สวยมาก ค่ะ เราก็จะทำอันแบบนี้ สิบสาม อันวันนี้ ขันห้าและขันแปด
ขันห้าขันแปดเสร็จแล้วเราก็จัดใส่พานลักษณะนี้ ตามวัสดุที่เรามีเพื่อบูชาสิ่งที่เราเคารพ เราเคารพด้วยใจนะคะ กราบไหว้ ส่วนที่เหลือก็เหลืออยู่นิดนึง เราก็ทำกรวยบูชาแม่พระธรณีที่เราอยู่อาศัย สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะ